กะผลงานที่ผ่านมานะครับ เลขออก54489นะครับ เลขเฮากะเข่าลูดซีนะครับซึ่งจอเฮานี่ถือว่าบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเรียกเขาคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ส่วน4 5ตัวเน้นเฮาน่ะมาอยู่แต่ไปหลักร้อยกับหลักสิบก็เลยบ่ได้เงินนะครับขันมันมา5 4 5จังสิ รวยครับ เนี่ยก็รุ่นอยู่น้ำกันเนี่ยนี่ครับแก้งเสือแดงเพิ่นเนี่ยนะครับ
454
อ๋อ ครับ ครับ มันเลขเนี่ยมันอ่านตลอดเนาะแต่ว่าก็เสียดายน่าจะเป็น5 4 5อย่างเดียว นะครับแต่ว่าปูเพิ่นก็ให้เฮาแล้วล่ะเพิ่นก็ให้กูก็ให้อยู่ได้ล่ะ4 5พะนะ ให้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้เงินเลยเอาไปอยู่ข้างหน้าเนาะสนอกผมก็นั่งเถียงครับเล่ายุ่มมันมือละมือน่ะนะครับ ผมขอ4 5แล้วก็ให้อยู่แล้วกวนผมเลยบอกว่า งวดนี้ เพราะว่าเลขธูปเฮามันกับ4 5เนาะมันชนกันเฮาก็เลยอัดหนักแต่กลับไปหลักร้อยกับหลักสิบเลยบอกกูว่างวด17เนี่ย ขอหลักหน่วยกับหลักสิบให้อยู่คู่หลังมันยังสิได้เงินนะครับ ถ้าอยู่หน้ายังสั้นมันก็บ่ได้แห่แล้วจังสี่สนอปู นะครับถ้าผู้ใดรูดซีวิ่งซีก็จะถือไปเพราะว่า เลขวิ่งเฮากะขึ้นซื้ออยู่แล้วนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะ กับมี4ทั้ง2ตัวงวดก้อนกับ7ทั้ง2ตัวเฮาหลุดแค่งวดเดียว13งวดเราหลุดไปงวดเดียวก็คืองวดวันที่1พฤศจิกาที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนั่นแหละถึงด่าพ่อด่าแม่อยู่นั่นเนาะ จนบ่กล้าเขาสำนักงวดนี้เขาสิด่าก็ด่าบ่ได้เด้มี4มา2ตัวก็พอได้ยืดคออยู่ได้บอกกูเอ้ยขันบ่มี4นี่ปีใหม่ข่อยว่าเขารับแขกได้สนอกก็อยากอายคนน่ะเนาะ
แน่นอนครับเสีย
เด้ออาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อ กะงวดหน้าคือ17มกราคม16วันคู่เนาะเลขบ่ออกนะครับปฏิออก17นะครับ17เดี๋ยวนะปีนี้6 7แม่ผมอายุ66วันที่6มกราคมในที่เสื้ออายุแม่ก่อนมาที่นี่17มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับ มีเก่านะครับ500,000%พ่อยาวาล้านน้ำผม งวดใดว่า500,000นี่บ่คันหลุดอยู่นะครับนับเบิ่งได้เลยเด้อหลุดงวดเดียว1พฤศจิกาแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ามาติดต่ออีก4งวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5ที่จะติดต่อนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9มี91 97 96 92นะครับฟังอีกครั้ง91 97 96แล้วก็92มีอยู่4คู่ห้ามตัดออกนะครับ <coughs> 4คู่ห้ามตัดออกเม็ดเดียวคือ9119หลายคนถามมา91กับ97คือหัวก็ออกไป เลขมันออกกับตัวเก่าครับคือ44แหละหัวก็ออกไปที่ขึ้นวันที่ออกอีก ครับ44 66 91ก็ออกดูดูแม่นบ่ล่ะแล้วก็ อีหยังมันก็ออก964ยังที่ก็ออกดูดูปะนี่ผมก็จะให้91จำได้ไหมว่า17มกราปี65ออกอะไรมันน่าจะออก519มั้ง ปี65ปี64ออก159คือออกตัวนี้สลับกันไปสลับกันมานะครับเลขงวดนี้ ปีนี้ก็คือปีมะโรงหรือว่า ถ้าคนจีนเขาว่ามังกรนะครับแต่คนไทยนี่ก็งูใหญ่ งูใหญ่นี่ก็คือปีของปู่พญานาคเขานี่แหละนะครับเลขมงคลคือเลขเก้า นะครับเขาก็จะประเดิมด้วยเลขเก้าเลย นะครับเนาะเก้ายังแน่แล้วก็จะมี97กับ91นี่เป็นตัวเด่น3ตัวที่เด่นก็คือ917กับ916นะครับ917กับ916แต่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ผู้ใดอย่ามา94 95 9หยังก็ซื้อได้เหมือนบ่ได้เกี่ยวกับว่า เขาจะมาเอาแต่เลขอาจารย์น็อตนะครับเพราะเลขที่เขาเข้าดูก็จะเป็นเลขวิ่งมากกว่า เขาก็จอแตกจอแตกกับหัวก็จอแตกวาง9119ตอน1 ธันวานะครับที่เขารวยกัน นะ กะหวังว่าปูจะให้ของขวัญปีใหม่พี่น้องทุกคน กะขอปู3ตัวแต่บันนี้เลขธูปกะไปจุดแล้ว ผมบอกไว้ตลอดว่าถ้าเลขธูปมันขึ้นมาตรงกันเฮาเทใส่เลย มันหนีมาแล้วก็จะเกินให้นะครับพอถึงกับใบนะกะ งวดที่ออก91ล่างนะ งวดนั้นเลขธูปเฮาก็519เฮาก็เลยพากันอัดเป็นบ่มันตรงกันนะฝันก็ดีเพราะฝันเห็นหมูซื้อกุ้งนะ แล้วก็งวดเมื่อกี้ธูปเฮาก็45มันก็ตรงกันอยู่เฮาก็อัดแล้ว45กับมาอยู่แต่มันบ่ได้เงินนะครับมันไปอยู่หลักร้อยซื่อๆงวดนี้จุดธูปได้ผมบอกไว้เลยว่าธูปตรงกันอีกแล้วผมขอปูว่าขอให้ตรงกันอีกนึงสิได้มั่นใจสิได้เลขหน่อยแล้วก็สิได้เชื่อมั่นแต่คันตรงกันแล้วเจ้าต้องมาคู่หลังเด้บอกเล่าล่ะล่ะ ห้ามไปคู่นายอีกเด้ เอาคู่หลังเห็นบ่ในคลิปผมลุกขึ้น5 4ผมกำลังสิบินเลย มันยังมี4น้ำมาอีกอยู่ผมก็เลยนั่งลงนะครับ เกือบแม่นถือด่าวะมึงเฮอะไรเขาวะ ในคลิปผมขั้นไอเฮอยู่เด้อผมนั่งลงก่อน ว่านี่ตัวที่ตรงผมใบตรงนี้เลยว่าตัวสุดท้าย นะครับตัวยังล่ะตัวสุดท้าย นั่นล่ะบอกซ้ำนั่นล่ะไปหาซื้อเอาไปนี่นะครับเนาะ ลอตเตอรี่เด้อ นะครับ บอกไว้เลยว่าอัน <laughs> อันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันตรงกันเนี่ยมันบ่มีหยังต้องคิดเลย เทเลยดาวบอกปูแล้วล่ะว่า บอกคือ4 5บ่ไปลักร้อยน้ำปูเนาะเอามาหลักหน่วยกับหลักสีปีเอาล่างก้อนพร้อมนะครับจังเอาบนน้ำ จังสีได้แห่หลังวันที่17ไปพุ่นละนะครับ เมื่อวานผมก็ใส่โบแดงรับแขกให้ละเด้แก้บนเรียบร้อยนะครับ กะมีไผถามยังบ่ไปที่นี่ นะครับมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับหลายคนกับบูชาปูบ่ ครับมีแต่คนบูชาปูองค์ดำเด้อ
อาจารย์ฝันอยู่บ่ค่ะ
ฝันผมฝันว่าโอ้ยผมก็ไม่อยากเบ้านะผมฝันกินก้อยหมีแพนด้าก็ฝันไปทั่วบนเนาะ <laughs> ผมก็อยากเบ้าเนาะ ไปกินอยู่ภาคเหนือบุญเนี่ย
เราสู่ฟังคือพี่น้องอย่าเฝ้าตีเด้อ
ฝันดีเยอะนะครับไปกินเข้าไปแล้วก้อยหมีแพนด้าผมก็ห้ากันแล้ววันนี้ในฝัน แต่ว่ากินอยู่ภาคเหนือบุญครับแต่ว่ากับเมื่อคืนฝันว่าเห็นคาบงู ไม่ได้เห็นงูแต่ว่าเห็นคาบมัน งูกับใหญ่อยู่งูกับเก้าอยู่แล้วนะครับเนาะ คาบงูเด้อผมฝันเห็นคาบงูอยู่โกบังย่อมดอกเมื่อคืน
เจ็ดประสาทคุณยาย
แต่ผมนี่ฝันแม่นครับคันตีได้ก็ตีงวดเมื่อกี้เนี่ยมันง่ายพี่หน่อยแล้วมันยกมือสิมันก็เลยง่ายว่ามีซีแน่นอนเห็นมันกับมีซีนะครับ งวดที่ออก91ผมกับฝันเห็นหมูซื้อกุ้งผมก็เลยตีให้บักกุ้งเน่า91เนาะงวดนี้อยากฝันเห็นบักกุ้งย้อนมาฝันเนาะ ดีได้91อีกแต่ว่าฝันเห็นคาบงูครับอันก้อยหมีแพนด้ายายแบวมันถอมันนั่นจักจังไหน <laughs> บ้านเมืองไหนคอยพากินก้อยหมีแพนด้าเลยนี่ ก้อยกับเก้าบ่เฮ้อ
โอ้ก้อยกับเก้าอาจารย์
หมียังล่ะหมี กับสอง
นี่กับสองเก้าสองสั่นที่มา
เออ เนาะบ้านเมืองเขาฝันดีๆผมฝันกินก้อยหมีแพนด้านะโอ้ยผมก็ไม่กล้าบอกแล้วผมอยากอายคนเนาะ แต่กับเมื่อคืนนี่ฝันช่วงเช้านี่ก็ ฝันมาเห็นคาบงูครับเห็นซ้ำนั่นล่ะ แม่นเดี๋ยวผมกับตางูนี่งูใหญ่อยู่ในฝันก็น่าจะ9กับ7นะครับถ้าเป็นคาบงู97 91ครับ
แสดงว่าเข้ากับเลขอาจารย์เลยนะคะ91กับ
ฝันยังกระทั่งผมตีเขาเลขผมมัดเพื่อว่าให้มันหลายครับ ผมฝันเห็นคือยังฝันเห็นบักกุ้งแล้วผมก็ตีเขา91ผมก็เอางวดนั้น นะแต่งวดกี่มันง่ายพี่หน่อยแล้วยกมือสิมันชัดเจนเกินไปเนี่ยแต่ซีเนาะ ในฝันนั่นในคลิปนั่นคนบางล้านวิวผมไปหลงเว่าซีซีไปเทื่อนึงคนก็เลยถือนะครับที่จริงผมหลงเว่านะคลิปนั้นนะครับการมื้อนี้เดี๋ยวจะเปิดดวงให้เนาะก็จะได้เคาะหัวเปิดโชคเปิดลาภทุกคนนะครับจะได้มีโชคนะครับ เพราะว่าหลายคนก็บ้านเมืองเขาถึงว่าหลายงวดแล้วจะของขั้นใดก็มีอยู่เนี่ยนะครับ